ต้นตะขบ ข้ามกำแพงมาจากบ้านอื่น ปัญหาโลกแตกเลยแบบนี้ใครจะต้องตัด เดี๋ยวผมตัดเอง ตัดไล่จากกิ่งเล็กขึ้นไปเลย จนมาถึงตอที่ข้ามกำแพงมาตรงนี้ เอาเอาไปรับ เอาเอา มันก็ไม่เอา เข้าไป หนักนะไอ้ต้นเนี้ย ต้นนี้หนังเหนียว หนังมันเหนียว <laughs> เนี่ย เปลือกอะเปลือกไม้ เรียบร้อย อ้าว เสร็จละ เสร็จแล้วต้นตะขบ มีต้นไม้ให้ตัดไหมครับที่บ้านอ๋อครับ <laughs> ก็ต้องดูหน้างานว่าคนทิ้งอะไรยังไงด้วย ครับ